สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า คุณูปการของรัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้ชื่อว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ซึ่งหมายความว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ประชาชนเป็นเจ้าของ และประชาชนได้ประโยชน์ไปเต็มๆในสองเรื่องใหญ่ๆได้แก่ หนึ่ง เรื่องเสถียรภาพทางการเมืองในระดับชาติ และ สอง เรื่องการกระจายอำนาจการปกครองให้แก่ประชาชนในระดับท้องถิ่น เรื่องแรกเป็นเรื่องที่รัฐธรรมนูญทำให้เกิดเสถียรภาพทางการเมืองอย่างยั่งยืน จะเห็นได้ว่า ภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้น เรามีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ซึ่งอยู่ได้ครบวาระสี่ปีเป็นครั้งแรกของประเทศไทย กล่าวคือรัฐบาลพรรคไทยรักไทยภายใต้การนำของพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตร เมื่อรัฐบาลอยู่ได้ครบวาระสี่ปี สภาผู้แทนราษฎรก็อยู่ครบสี่ปีด้วย ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนระดับรากหญ้า ชนชั้นกลางระดับล่าง และประชาชนผู้หาเช้ากินค่ำ จึงได้ประโยชน์ไปเต็มๆ ทั้งจากการบริหารงานที่ต่อเนื่องและโดนใจประชาชน การตรากฎหมายที่ทันต่อสถานการณ์ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ หรือแม้แต่กระบวนการยุติธรรมที่ไม่ย่อหย่อน ผลลัพธ์ต่อจากนั้นคือเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศรายได้ประชาชาติมาตรฐานการครองชีพการส่งออก รวมทั้งการจัดเก็บภาษีจึงมีความก้าวหน้าและมั่นคงขึ้นเป็นลำดับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานะทางเศรษฐกิจและการเงินของประเทศ เปลี่ยนจากประเทศผู้กู้เป็นประเทศผู้ให้กู้ ข้อนี้อาจจะมีผู้สงสัยและถามว่า รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ ก็บริหารประเทศโดยใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ฉบับเดียวกันนี้อยู่ถึงสามปีเต็ม แต่ทำไมประเทศจึงประสบความเสื่อมโทรมและตกต่ำลงทุกๆด้าน ถึงขนาดต้องเอาประเทศไทยไปจำนองกับ ไอ เอ็ม เอฟ และประสบกับความขาดทุน กรณีล้างหนี้ให้ปรสเป็นเงินกว่า แปดแสนล้านบาท เศรษฐกิจการค้าตกต่ำเป็นประวัติการณ์ คำตอบมีง่ายๆคือ รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์บริหารไม่เป็น และใช้รัฐธรรมนูญไม่เป็น ดำเนินนโยบายสวนทางกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ คืออุ้มคนรวยไม่ช่วยคนจน และที่สำคัญคือไม่เห็นคุณค่าของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบ และไม่เห็นประชาชนระดับรากหญ้าและคนยากคนจนอยู่ในสายตา แต่พอรัฐบาลพรรคไทยรักไทยมาบริหารประเทศ โดยใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ฉบับเดียวกันนั่นแหละ กลับประสบความสำเร็จและสร้างผลงานเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนระดับรากหญ้าชนชั้นกลางระดับล่างและคนหาเช้ากินค่ำ จนทำให้รัฐบาลเข้มแข็ง และทำท่าจะอยู่ไปได้อีกนาน พรรคประชาธิปัตย์ จึงร่วมมือกับคณะนายทหาร มือที่มองไม่เห็น พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและข้าราชการตุลาการระดับสูงบางคน หาทางโค่นล้มรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรโดยในตอนแรก คิดจะใช้มาตราเจ็ดของรัฐธรรมนูญ ขอนายกพระราชทานมาแทนพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรโดยไม่ผ่านการเลือกตั้ง แต่เมื่อเห็นว่าคงไม่เป็นผล จึงได้ร่วมกันวางแผน ก่อรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนสามารถยึดอำนาจการปกครองประเทศ และโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนได้สำเร็จนั่นแหละ ท่านผู้ชมครับ คุณูปการของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เรื่องที่สอง เป็นเรื่องของการกระจายอำนาจการปกครองสู่ท้องถิ่นอย่างเป็นระบบและเป็นรูปธรรม เพราะรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้น ถือเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทยที่บัญญัติให้มีการกระจายอำนาจการปกครองสู่ท้องถิ่นอย่างเต็มรูปแบบ ด้วยเห็นว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นการวางรากฐานให้แก่การปกครองระบอบประชาธิปไตย ซึ่งเปรียบได้กับฐานรากของพีระมิดโดยถือเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางและเป้าหมายของกระบวนการประชาธิปไตย อันจะได้เป็นการสอดคล้องรองรับกับความมีเสถียรภาพทางการเมืองในระดับชาติซึ่งก็เป็นผลพวงจากรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนั่นเอง ด้วยเหตุนั้น รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จึงได้วางรากฐานใหม่สำหรับการปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อให้สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตยสากล และเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่ประชาชนในระดับฐานราก โดยได้กำหนดหลักการสำคัญไว้ดังนี้คือ รัฐต้องให้ความเป็นอิสระแก่ท้องถิ่น ตามหลักแห่งการปกครองตนเองตามเจตนารมณ์ของประชาชนในท้องถิ่นทั้งนี้เท่าที่ไม่ขัดต่อหลักการในมาตราหนึ่งที่ว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกมิได้ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าคุณูปการของรัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ